ค่ะเมย์อยู่กับน้องพลอยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องพลอยคุณแม่ชื่ออะไรคะ
คุณแม่ชื่อจันทร์เพ็ญค่ะนาใจ
คุณแม่จันเพ็ญ
ค่ะ
เอ่อทำไมคุณแม่ถึงมานอนป่วยติดเตียงได้อะคะ
คือปกติถ้าคนมีโรคความดันก็จะกินยาประจำทุกเดือน
ค่ะ
ก็คุณหมออยากอยากทราบว่าคุณแม่ทานยาทุกวันไหม ก็เลยบอกคุณหมอว่าทานทุกวันค่ะ ทานตามตามที่หมอให้เลย แต่ว่าคุณหมอบอกว่าก็งั้นเดี๋ยวขอดูตัวยา ก็เลยแจ้งคุณหมอไปว่า เมื่อเดือนที่แล้วคุณแม่บอกว่าคุณหมอคุณหมอประจำแม่ค่ะ ที่เคยรักษาเขาเปลี่ยนยาให้เปลี่ยนยาความดันให้เป็นตัวใหม่
อืม อืม
คุณหมอก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเกี่ยวกับยาตัวใหม่ เพราะว่ากินมาปกติไม่เคยมีปัญหาอะไร พอเปลี่ยนยาก็คือมีอาการขึ้นมาอะค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ ก็เลยทำให้ให้อ่านอนติดเตียงยาวประมาณนี้เลย
มีดูแลคุณแม่ยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ใช่ไหมคะ ก็จะด้วยหนูทำงานด้วย ก็จะทุกพักเที่ยงอะค่ะ
ค่ะ
จะเป็นบางวัน พักเที่ยงบางวันหนูจะต้องเข้ามาเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วก็อ่าซื้อข้าว ซื้อข้าวมาให้คุณแม่แล้วก็อ่ากลับไปทำงาน
นี่น้องพลอยดูแลคุณแม่คนเดียวเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
จะเอ่อสลับกับพ่อ
อ๋อมันอย่างวันนี้นี่ก็เพิ่งไปทำงานกลับมาด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมไหวไหมอะ
ไหน
ไหวนะ
ก็ก็หนูก็ทำทำแบบเนี้ยเป็นเป็นบางวัน พอตอนเย็นกลับมาก็จะแบบเช็ดตัวให้แม่อย่างถ้าวันไหนที่แม่แบบอยากอาบน้ำหนูก็จะอาบให้คุณแม่ค่ะ ใช่ แต่ว่าปกติจะทำเป็นทุกวันก็คือเช็ดตัว ก็สลับกับพ่อไปด้วย แต่ส่วนมากพ่อเขาก็จะอยู่ช่วงเช้า พอช่วงสายก็ประมาณสิบโมงพ่อจะออกไปอ่าขับรถแท็กซี่
อืม
ก็จะเป็นหน้าที่เราช่วงเที่ยง พอช่วงเที่ยงเสร็จคือที่ทำงานนะคะเขาจะเข้าบ่ายโมง
อืม
ซึ่งบางวันหนูก็ไม่ได้ทานข้าวก็ไม่อยากพูด
อืมโหลำบากหน่อยค่ะอย่างนี้ไหวนะไหวนะ
ก็ทุกเย็นบางวันน่ะพ่อพ่อเขาก็จะต้องกลับมาก่อนที่หนูจะจะไป เพราะว่าหนูจะต้องไปงานต่อ คือเลิกจากงานประจำอะค่ะ
อืม
แล้วก็ไปร้องเพลงต่อ ใช่จะเป็นแค่บางวัน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ได้มีงานร้องเพลงก็ตอนเย็นก็จะกลับมาทำหน้าที่แทนแทนพ่อและให้พ่อไปวิ่งงานช่วงเย็นต่อ
อืม
ก็คือจะสลับกันไปแบบเนี้ยค่ะ
อื้อฮือ
ใช่
สู้กันทั้งครอบครัวเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็
อย่ายอมแพ้นะ
ค่ะ
อย่ายอมแพ้นะคะคุณแม่นะอย่ายอมแพ้นะคะคุณแม่
เดี๋ยวก็หาย
อืม อืมเดี๋ยวก็หายนะคะพยายามทำกายภาพทุกๆวันนะคะขยับร่างกายจะได้ดีขึ้นนะคะ สู้เต็มที่เลยอ่ะ เอาใจช่วยค่ะ เอาใจช่วย คือเมย์นะคะ ก็พี่เนี่ยมาจากกลุ่มเมตตาบารมี
ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เป็นตัวแทนของกลุ่มนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมามอบเงินช่วยเหลือให้นะคะจำนวน ห้าพัน นะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ให้เลย อันนี้นะคะก็เป็นเงินของจากทางกลุ่มของพี่เอง ก็รับไว้นะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับที่บ้านนะ รับไว้นะคะ รับไว้นะคะคุณแม่ นะคะ รับไว้นะ สู้ๆนะคะ สู้ๆนะ ค่ะ อย่าร้องเยอะ เดี๋ยวหนูร้องตาม <laughs> ขอบคุณทุกท่านแทนแม่จันเพนกับน้องพลอยด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ